ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมากินอาหารเย็นกันนะคะ โอ้ลงจากเรือมาเราก็หิวเลยนะนี่นะคะบรรยากาศ ของเรานะคะ ที่ริมชายฝั่งทะเลนะคะ ตรงร้านอาหารที่เรานั่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะอ่า ร้านนี้จะติดอยู่กับชายฝั่งพอดีนะก็เด็กๆกำลังเล่นน้ำนะคะเราก็มานั่งกินข้าวนะก็มาชิวๆอาหารเย็นเพราะว่าได้เดินผ่านร้านนะคะก็ไม่อยากกลับมาอีกค่ะก็ลงเรือปุ๊บก็หาอ่าหิวปั๊บเลยนะคะเราก็จะมากินข้าวกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราได้เมนูอะไรมานะคะ นี่ก็สั่งค็อกเทลแบบไม่มีแอลกอฮอล์มานะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรมีน้ำมะพร้าวนะคะ มี มะพร้าว มีน้ำส้มนะคะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะอ่า ทับทิมใช่ค่ะ น้ำเชื่อมของอ่าลูกทับทิมนะคะเขาผสมกันนะคะนี่นะคะก็จะได้มาเป็นแก้วนี้นะคะ เป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ โอ้ชนแก้วชนแก้ว แก้วนี้ของเรานะคะ เป็นน้ำมะพร้าวผสมน้ำสับปะรด แล้วก็ผสมอ่าน้ำทับทิมนะคะ ลูกทับทิมเนาะแล้วก็ อ่าเมื่อกี้อ่านอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะสับปะรดมะพร้าวน้ำส้มใช่มีน้ำส้มมีมีมีส้มด้วยนะคะน้ำส้มผสมกันก็จะเป็นแก้วนี้มานะคะ อร่อยดีนะคะ อร่อยดีนะ อร่อยแล้วก็วิวแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศนะจ๊ะมาจ้ามาจ้าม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 า เมนูที่เราสั่งมาแล้วจ้านี่นะคะ เมนูแซลมอนนะคะ แล้วก็วางด้วยข้าวดำนะคะนี่นะคะ แบบนี้หน้าตาน่าทานนะคะน่ากินมากๆเลย อันนี้เป็นเมนูของแฟนนะคะแฟนสั่งเป็นเบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์เนื้อนะคะหน้าตามาแบบนี้น่ากินเหมือนกันนะคะ อืมยั่วๆนะจ๊ะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เห็นในรูปนี่คือไม่ค่อยจ้า แต่ถ่ายจริงนี่คือแบบจ้านะคะ มองมองไม่ได้แล้วต้องเอามือป้องตานะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นโรแมนติกมากๆนะคะ เรามานั่งชิลกันตอนตอนนี้นะคะ คือชิลมากๆเลยนะคะ ลมเย็นสบายบางคนก็ยังคงเล่นน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากๆ อยากให้มานั่งด้วยกันนะคะ มานั่งชิลๆเนาะเอาส้มตำบ้านเราส้มตำมาจกอะไรตรงนี้นะ <laughs> โอ้ก็เอาเครื่องดื่มมานั่งนะ มานั่งเอ่อเสริมเย็นมานั่งชิลบรรยากาศตรงนี้นะคะมานั่ง นี่นะคะ อืมสบายแล้วก็สวยบรรยากาศโรแมนติกมากๆนะคะใครที่เป็นคู่รักมานั่งนะคะนี่อยากให้มามากเลยเนาะ มาเป็นกลุ่มเพื่อนๆก็มานั่งเม้าท์มอยกันนะหาอะไรมานั่ง ทำกินตรงนี้นะ บรรยากาศดีมากๆเลยจ้า นี่นะคะเรามานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็กินอันนี้ไปด้วย อืม อร่อย ไม่ต้องถามเรื่องน้ำหนักนะคะ มาเที่ยวอย่างงี้ กินอย่างเดียวกลับไปเข้าไปลดนะคะ อืม อร่อย ก็มีอันนี้ด้วย แบบนี้นะคะ อืม มีทั้งสองแบบมีแห้งแล้วก็แบบนี้นะคะ แบบรีเส้นก็มี อืม มันก็อร่อย นะให้คุณผู้ชายกิน ผมชอบกินอันนี้ อันนี้เขาไม่ได้ใส่สีนะคะ เขียนไว้เลยว่าไม่ได้ใส่สีนะคะ เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใส่สี แล้วก็น้ำมันปาล์มนะคะ ต่อไป อร่อย <laughs> กลับไปก็จะอ้วน มีพุงหมาน้อยกลับไปนะคะ น้องเดินมาหาโอนะโอโยนขนมให้นิดหนึ่งเมื่อกี้ติดใจนะ บอกว่าไม่ดีนะ ไม่สุขภาพ ไม่ใช่อาหารสุขภาพห้ามกิน <laughs> ให้ชิ้นเดียวนะ ไม่ให้อีกแล้ว ชิ้นเล็กๆเมื่อกี้นะ ติดใจนะ นกนี้ที่บินตามเรือที่โอไปนั่งเรือนะคะ เขาไม่กลัวคนเลยนะ แต่น่ารักนะ บ้านเราน่าจะใช่ จะว่านกพิราบก็ไม่ใช่ แต่น้องเขาน่ารักเขาไม่กลัวคนเลย เขาก็ย่องย่องย่องนะเมื่อกี้โอ้ยนะ กลัวกลัวอยู่นะ